กราบสวัสดีพี่น้องปองป่าเบิร์ดสู่ผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์ตี้สว่างจ้าเด้อพี่น้องจ้า เส้นเก้าเส้นเคยพี่น้อง กระต้าน้อยหอยศอกจ้าเขาป้าพี่น้อง ตะกี้ว่าสิไปอัน พุละซุ่มกับน้องเขาว่าเอื้อเขาเจตุ๋ยพุละแต่ว่าเนาะเจตุ๋ยเพิ่นอันเออเจตุ๋ยประสันเขาเอาเอ้ยสีเออแต่ว่าเจตุ๋ยเพิ่นยากพี่น้อง เพิ่นไปตางหินเออ ตางหินจ้าอาชีพเก่านางกลับขึ้นมาแล้ว <laughs> รถจกตายนะพี่น้องจ้าก่อนอื่นหมดเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องชาวไทยเนาะเออเขาเบิ่งข่าวแล้วเนาะกะ หดหูใจพี่น้องกับพ่อบ่อยากกดเบิ่งพุ่นละ แต่มันก็เด้งขึ้นฟีดเนาะพี่น้อง จังไดก็อย่าเอาใจซอยเนาะ ซอยทั้งแห่งกายบ่ได้ก็ซอยแห่งใจเอากันละกันพี่น้องจ้าขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อทางลาวกับเอาใจซอยคือกันพี่น้องเนาะ สู้ๆพี่น้อง ไปพี่น้อง หาเฮ็ดต่อจ้าโอ้เบิ่งความมัน บ่ได้นุ่งเสื้อแขนยาวปัจจุบันยุ่งบ่กินเพิ่นบ่ เออ เบิ่งไปหาอันให้ลูกทีมเสือออกมาให้ก่อนพี่น้องจ้าอยู่ในนี่แหละนี่แคมเฮือนนี่จ้านี่เออ ให้ลูกทีมเสือมาให้ก่อนพี่น้อง อืม เห็ดอะไรทุกคน อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย เอ้า เห็ดอะไรนี่น่ะ พี่น้องเห็ดอีหยังนี่นะ อุ้ยเห็ดอันนะแต่ว่านี่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็ดข่าแต่ว่าพี่น้องแม่นบ่เห็ดข่า แม่นบ่ หรือว่าเห็ดอีหยัง นี่นะ เพิ่นก็เด้อไปถามผู้เชี่ยวชาญก็เด้อพี่น้องจ้า เอาเห็ดดอกหนึงไปถามผู้เชี่ยวชาญก่อนพี่น้อง เอาดอกใหญ่นี่จ้ะ ถามจิตตุ๋ยก็อุ้ยอ้าวมันคือเป็นอย่างซะนะ มันเป็นเห็ดกินอยู่ บ่พี่น้องอุ้ยนะ มันคือเป็นอย่างซะ พี่น้องจ้า ใส่เรียบร้อยจ้า นะจ๊ะแต่ว่า ส่งขายาบ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ยยุงสีหามก็ไปเติงอยู่ปลายไม้กับบัดดีละมาพี่น้องจ้าตามผู้เชี่ยวชาญแล้วจ้าเฮ็ดค่าพี่น้องเออกินได้เพิ่นว่า นะจ๊ะแต่ก็เห็นหลายอยู่นะพี่น้อง เออ เห็นเยอะอยู่นะในไสแหละในไส ในไสแหละพี่น้อง อืมมาพี่น้องเช่นจ้าเช่นเคยจะตั้งแล้วก็มีดก็บ่ได้เอาอีกแล้วพี่น้อง มีดก็บ่ได้เอาจ้ามีดก็บ่ได้เอา กินได้พี่น้องสรุปคือกินได้จ้า เห็ดข่า ดอกกำลังพอดีมั่ม ดอกน้อยๆ พอดีมั่มมั่มจ้า เออเข้ามาแล้วก็พ่อโลดพี่น้องเอ้ยนี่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 เห็ด กินได้จ้าทางผู้เชี่ยวชาญแล้ว จ้า มีดก็บ่ได้เอา มาเฮ็ดถ้าบ่เอามีด หมายความว่าแนวใหญ่ ในสลับขอเห็นในสลับพี่น้อง เห็นในใส เออเออเออ เออเออ ไปจ้ะเลาะต่อจ้ะ อืม นี่จ้ะ เนี่ยเห็ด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 ขาหรือว่าแต่ว่าแม่นางเคยเอิ้นว่าเห็ดเอือดนางว่ะ เนาะ ภาษาผู้ไทยว่าเห็ดเอือดโอ้ยอันนี้กินไปแล้วนี่ สวยงามนะจ๊ะ ว่าละบอ ได้แค่นี้เองเหรอ แต่ก็มากันยังมานอยู่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อืมอุ้ยพี่น้อง นี่กำลังขึ้นแต่ว่าบ่ได้เอามีดนายบ่ได้ถือมีดอีกเด้อพี่น้อง ลายหูลายตาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อหามุมกันเด้อ อืมเห็ดไข่จ้า แท้แดนก็พอได้เก็บเป็นอย่างอยู่เด้อพี่น้อง เออใครก็นั่งอยู่ซื่อๆเด้อ นะจ๊ะ ถอนเอาไปเลยนี่ เห็นไหมสวยๆเลยจ้าดอกน้อยๆเนาะ นี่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 พี่น้อง พ้นนี่นะมาเมื่อวานนี่ก็ได้มามื้อนี้ก็ได้อีกพี่น้องน้อยก็เอาจ้า แต่ดอกมันก็เอาเออน้อยจะมีก็เอานะจ้าใครกว่าไม่มาเนาะพี่น้องเอ้ย พ้น พ้นเก่าพ้นเดิมจ้าแต่ว่าได้ดอกแค่นี้เองเหรอ มาหอดหอจะปูจะตาสินเก่าสินเคยพี่น้องจ้าทั้งหลังเนาะจ้า อย่าท้องอย่าตื่นเขาน้อยเด้อมาหาเห็ดจ้า พอได้มายังเด้อมาหาเห็ด นะพี่น้องครอบเพิ่นไว้ก่อน เออ เอากระสิโบกเวกโวยวายเอ้าคืออะไรเห็ดใช่ไหม เห็ดใช่ไหม เห็ดใช่ไหมไว้ ใบตอง บุญวาสนาเห็นแต่ใบตองนี่ เห็ดก็คือบ่เห็นว่าพี่น้อง เออ มาคนเดียวจ้าบ่ได้มีแผนอิหยังเด้อเออมาคนเดียวพี่เพชร อาร์ตี้ไม่ได้มีแผนอะไรนะ <laughs> มาคนเดียวพี่เพชรว่ามาคนเดียวมีแผนนัดผู้ชายไว้แน่นอนว่าซั่นเออ ไม่จ้าไม่ไม่อาร์ตี้ถือพรหมจรรย์ <laughs> มาจ้า เนาะพี่น้องไปจ้าพี่น้องเลาะหาอยู่นี่แหละจ้าจักหน่อยก็สิออกแล้วแหละ บ่เห็นก็สิออกพี่น้องจ้าจังสิลงไปเอา เห็ด อ่าก้อแดงหรือว่าเห็ดน้ำหมากเนาะพี่น้อง ห้องบ่คือกันพี่น้องบางคนก็เฮ็ดห้องเห็ดก้อแดง บางคนก็ห้องเห็ดน้ำหมากเออ เรียกไม่เหมือนกันแต่ละท้องที่เนาะพี่น้องจ้า จะรอติดตามตอนแรงค่ะสิลงไปเอาอยู่ห้วยจ้าเพราะว่าตัวนี้ มันสิอยู่ห้วย นั่นไงเห็ดจ้า มาพี่น้อง พามาเอาตัวเห็ดแน่นอนจ้าเห็นบอกขาวแผ่แผ่แผ่อยู่นะพี่น้อง ใส่ใช่ไหม ใช่แล้วเห็ดไข่จ้าเห็ดไข่แล้วมาอยู่ตรงนี้ เห็ดไข่ล่ะ เห็นบ่พี่น้องบานแผ่แว่อยู่นี่นะโอ้ตัวเนื้อเทิงนะมันเปื่อยไปเลยพี่น้อง เห็นบ่นี่มันเปื่อยไปเลยนี่ตัวนี้นะขอบมาแต่ละมื้อนะก็บ่ได้มาฮอดพี่ได้มื้อนี้นะ มาพี่น้องเอ้ยอืม อืมเส้นเก่าเส้นเคยตั้งกล้องไว้แล้วก็มาเก็บพี่น้อง มีดก็บ่ได้เอาจ้า โอ้ มาเฮ็ดหากบ่ได้เอามีด โอ้ยโอ้ยหักมุนซะเนาะ ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใสพี่น้อง สวย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะพี่น้อง มา เลาะไปอีกพี่น้องเอ้ย นี่แหละจ้าบ่ได้ไปกวางไปไกลดอกเลาะตามบริเวณเวนทำมุนีละเออ เห็ดไข่นี่มันมักส่วนใหญ่มันมักจะออกอยู่โพนพี่น้องจ๋า ก็เลยเด้อ ตามหาตามโพนพี่น้อง เออ กับพ่อเห็ดปวกหมูใหญ่เห็นเนาะพี่น้อง เก็บหมูหนึ่งก็พอนะเออบ่อลายดอกเต็มกระตาแล้วก็สิมือ บ่อลายจ้า เต็มกระตาแล้วก็จะมือเนาะพี่น้อง มาคนเดียว จ้าพี่น้อง ส่องหาน้ำซอยบ่อาบเนี่ยพี่น้อง โอ้ อะกุ้ยพี่น้องจ้าย่างก่ายเลยได้เทื่อนึงนั้นพะบ่เห็น เนี่ยเห็ดไข่พี่น้องไก่มาหาสะมุนเบิดเลย อีนางไก่โอ้นี่มันไปเบิดละดอกนึงนี่นี่ เออโอ้ยสวยเด้อพี่น้องเห็ดอดจ้อน้อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ดอกงามดอกนี่โอ้ยอุลุยอยู่พี่น้องเอ้ยมามาจ้ามาเก็บน้ำกันพี่น้องเออ มาจ้า เก็บจ้าพี่น้องจ้า มองละดอกละได้เก่าจ้าตีดมันเก่าพี่น้อง ยังสวยอยู่ เบื่อบริเทือนมีดมานี่ ตรงนี้นี่ ดอกเห็ดจ้าบ้าอยู่พี่น้อง เกี่ยวมันก็เด้อป่านนี้เกี่ยวมันก็เด้อ อืม ไก่บะสะบ่ได้เห็นเลยพี่น้อง ไก่สะก็จะเห็นนะ เห็ดก็ได้ โอ้ เกี่ยวมันก็เด้อพี่น้องเกี่ยวมันก็เด้อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่กอไผ่นะจ๊ะ มาพี่น้อง เลาะหาไป สิพ่อเนาะ อืมเอาเพื่อนผักคือมาออกผู้เดียวพี่น้องอันนี้นั่น เพื่อนผักคือมาออกผู้เดียวจ้า เห็ดตาบจ้า ผู้ เบิ่งเนี้ยตีนเห็ดลุยอยู่พี่น้อง นี่ เอาเสียเบิ่งใกล้ๆพี่น้องจ้า พึ่ง สวยงาม ตามท้องเรื่อง พระอภัยมณีรจนาพี่เนี่ยอืม โอ้ยงามเลยพี่น้องปิ้งนี่แซ่บได้เห็ดอันนี้นะเออ เอานี่เดหมูเพิ่นพี่น้อง นี่นี่หมูเพิ่นนั่น เออ อยู่เฮียงกันจ้า กำลังแตกขึ้นมาจ้าโอ้เมื่อยน้ำบไดถือมีดนี่เด้พี่น้อง เอ้ยบ่ได้พี่น้องขออนุญาตใส่ซองมือจ้า คันว่ามาหาเห็ดถ้าบ่ถือ มีดถือเสียม จากแนวใด ต้องได้ก้นนะพี่น้อง บ่ได้คิดว่าสิได้แต่พี่น้องอันมานะ โอ้ยเต้ เมื่อยจังเด้เมื่อยนะบ่ถือมีดถือเสียมนี่เด้ ไปพี่น้องเอาตัวไม้จ้าตัวนี้บ่ได้แตกจ้า สภาพ มาหาเห็ดกับบ่ถือเสียมเนาะพี่น้องมีดก็ลืม เสื้อนี่ก็ลบไปเอาแล้วเออว่าเสียอันมีด เอาแต่เสื้อมา ก็ยาก ใส่มือคือเจ้าพี่น้องจ้า เออ ให้ลาไผจื้อไปหาเห็ดแล้วต้องถือมีดถือเสียมเนาะพี่น้อง ก็คือเท่านี้แหละ เอาบ่ได้โอ้ แล้วก็มาจมให้ เอฟ ซี ฟังอยู่ <laughs> อย่าพาเปิดพาเบื่ออาตีเด้อพี่น้องเด้อ จมกับฟัง เบิ่งซอยอาตีนะพี่น้องจ้า ชีวิตคนโสดตัวคนเดียวพี่น้องจ้าต้องดิ้นรน เนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ส่องหายังไงก็ไม่เห็นจ้ามีแต่สีอวยเท่านั้นแหละเนาะอืม อืม ไปพี่น้องจ้า หาได้นั่งสักก่อนสักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ได้เห็ดตาบ อืมเห็ดปวกตาบพี่น้องจ้าเห็ดข่า แล้วก็ เห็ดไข่จ้า แล้วก็ตอนที่ค่ำๆจังเราติดตามห้าสิบแปดเห็ดกอแดงหรือว่าเห็ดนมหมากเนาะพี่น้อง ตอนค่ำๆพุ่นละ บ่แม่นตอนจักน้อยพุ่นละพี่น้องเอ้ย เนี่ยเอาไว้จี้ตามกินมื้อแลงพี่น้องจ้าเออใครก็บ่ไปเด้อพี่น้องเนาะ ไปจ้าพี่น้องจ้าก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศรอบป่าไว้เพียงสำนี้กันแล้วกันพี่น้องบ่ได้ไปไกลดอกกลางบ้านนี่เนาะ แต่ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันเพราะว่ายุง ที่ห้ามขอไปเซิงนะพี่น้อง ก่อนอื่นหมดก็ เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ เนาะพี่น้องชาวไทยเฮา กำลังกายช่วยบ่ได้แต่กำลังใจช่วยได้พี่น้องจ้าอยู่รอดปลอดภัยบ่สุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อขอบใจบ่สุขสุขคนที่เข้ามารับชมช่องอาร์ตี้สว่างจ้าพี่น้องยุงกินเหลือเกินติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องสำบายดีพี่น้องเอ้ย